ฆ่าไก่หนึ่งตัวทำให้เราอยู่ท้องกับกรรมที่เราทำฆ่าส่งผลไหมส่งผลอยู่แล้วจ้า อาจารย์เดินบนน้ำได้ไหมครับได้ทำไมจะเดินไม่ได้มึงก็เอาน้ำมาเทบนพื้นเดี๋ยวกูก็เดินให้ดูได้แต่ระวังลื่นหน่อยนะกูเดินได้เท่านั้นแหละบนน้ำกูก็เดินได้บนดินกูก็เดินได้บนอากาศกูก็เดินได้เดินได้เท่านั้นแหละ ใช่ มึงก็ลองกินดูสิมึงจะได้รู้จะได้หายสงสัย เดี๋ยวนี้คนไปแก้บนไหว้หุ่นยนต์ ทรานส์ฟอร์เมอร์แล้วครับเตือนสติคนไทยหน่อยปัญญาอ่อนโง่ มึงอยากจะไหว้ก็ไหว้ไปเถอะเพ้อเจ้อถึงขั้นไหว้หุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์มอสเอ้ยทรานส์ฟอร์เมอร์ โคตรปัญญาอ่อนเลย มึงอย่าบอกว่าเป็นประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมึงจะกระโถนตีปากให้เลยนะ ปัญญาอ่อน ทรานส์ฟอร์เมอร์ทรานส์ฟอร์มาทรานส์ฟอร์เม่หาเหวอะไรไม่มีเท่านั้นแหละ ไร้สาระ คนเราเนี่ยมันเพ้อเจ้อได้สุด โง่ โอ้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงไหว้ทรานส์ฟอร์เมอร์ มันเป็นหนังเขาปรุงแต่งกันขึ้นมาไปไหว้มันได้ยังไงกูงงมาก ถ้าไหว้จริงนะไม่ใช่ไหว้คอนเทนต์นะถ้าไหว้คอนเทนต์ก็แล้วไปถ้าไหว้จริงเนี่ยกูมหัศจรรย์มากเลยนะ ปัญญาอ่อนกันถึงขั้นนั้นแล้วนะ มะขามฉันตอนเย็นได้ไหมครับเขาว่าเป็นสมุนไพรยาฉันได้ไม่ได้จ้า มะขามป้อมได้แต่มะขามหวานไม่ได้จ้า อยากส่งของให้อาจารย์รบกวนขอที่อยู่ด้วยค่ะไปที่ ID Line @ สาธุจ้าติดต่อแอดมินรุ่นน้องยืมเงินทวงไปก็เงียบ ฆ่าไก่หนึ่งตัวทำให้เราอยู่ท้องกับกรรมที่เราทำฆ่าส่งผลไหมส่งผลอยู่แล้วจ้า อาจารย์เดินบนน้ำได้ไหมครับได้ทำไมจะเดินไม่ได้มึงก็เอาน้ำมาเทบนพื้นเดี๋ยวกูก็เดินให้ดูได้แต่ระวังลื่นหน่อยนะกูเดินได้เท่านั้นแหละบนน้ำกูก็เดินได้บนดินกูก็เดินได้บนอากาศกูก็เดินได้เดินได้เท่านั้นแหละ ตั้งจิตทำยังไงครับแล้วเรารู้ได้ไงว่าตั้งแล้วอะไรตั้งอะไร คนมือเย็นปลูกต้นไม้จริงไหมครับคนมือเย็นคือคนตายนะมึงจำไว้ บุญที่เราจะ ทำจะถึงผู้ล่วงลับไหมครับก็ถึงในฐานะกับอาฐานะไง สุนัขเจ็บป่วยจากเราไปทำยังไงให้เราหลุดจากความเสียใจพิจารณาไปตามความเป็นจริงดีว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อม ผมเป็นเด็กวัดกินข้าววัดบาปไหมไม่บาปผมปฏิบัติธรรมแต่ออกกำลังกายเล่นกล้ามเพื่อสุขภาพมีผลต่อการบรรลุไหมไม่มีนะ เบียร์ไปดูคำแนะนำของทนายกองทัพธรรมบ้างนะอย่าคิดว่าตัวเองถูกเสมอไปกูก็ดูอยู่จ้าไม่ใช่กูไม่ดู ก็แนะนำดีกูก็อนุโมทนากูก็ขอบคุณเขาอยู่เมื่อเช้ากูก็ขอบคุณว่าอุตส่าห์ออกมาตำหนิติติงตามธรรมขอบคุณ จะคิดว่ากูถูกได้ยังไงกูก็ผิดได้กูก็พูดอยู่ตลอดเวลามึงแหกฟังแหกหูแหกตาฟังกูบ้าง เวลาไหนกูผิดกูก็แก้เวลาไหนกูถูกกูก็ต้องยืนยันว่ากูถูกสิ มึงใช้กูพูดผิดได้ยังไงอ่ะเพราะกูพูดถูกอ่ะ กูต้องยืนหยัดบนหลักสัจจะความจริงสิตัวไหนกูไม่มั่นใจกูก็พูดว่ากูผิดแก้ไขใหม่ตัวไหนกูมั่นใจว่ากูถูกแล้วกูจะให้กูพูดว่าผิดได้ยังไงอ่ะ มีคนเอาปลาจากแม่น้ำมาให้ เราทำกินเป็นอาหารแบบนี้เราจะบาปไหมครับปลาที่เขาให้มาตายแล้ว ก็ถ้าเราไม่ได้รู้ว่าเขาฆ่าเพื่อเราก็ไม่ได้ผิด อารมณ์ร้อนเนอะขอบคุณจ้า กองทัพบอกอย่าผิดบ่อยทำไมอะกูจะผิดบ่อยแล้วทำไมอะห้ามกูได้เหรอ คนเรามันผิดพลาดได้เสมอจะบ่อยจะน้อยมันก็ต้องมีผิด บ่อยของมึงคืออะไรอะ คำว่าบ่อยอะชีวิตนี้มึงจะไม่ผิดเลยเหรอ มึงไม่มีโอกาสผิดเลยผิดบ่อยผิดมากผิดน้อยมันผิดด้วยกันเท่านั้นแหละ มากกับน้อยมันอยู่ที่มึงคิดเอง มันไม่มีใครในโลกนี้ไม่ผิดกูจะบอกให้มันผิดด้วยกันเท่านั้นแหละแต่ถ้ามึงเล่นจ้องจับผิดตลอดเวลามันก็ต้องผิดเป็นเรื่องธรรมดาเพราะมึงจ้อง ชาวบ้านเขามานั่งจ้องจับผิดกันนะ กูจะบอกให้ ถ้าจ้องจับผิดมันก็ผิดอยู่ดีอะ แล้วถ้ากูจะผิดใครทำอะไรกูล่ะ กูผิดกูแก้ไขไงแล้วยังไงต่อ คนผิดแล้วยอมรับผิดสิ ดีกว่าผิดแล้วไม่ยอมรับผิด ผิดแล้วแก้ไขสิดีดีกว่าผิดแล้วไม่คิดจะแก้ไข มึงจะผิดกี่ครั้งมึงก็ต้องแก้ไขทุกครั้งมันจะเป็นอะไรไป กองทัพบอกอาจารย์สอนเรื่องอะไรให้เตรียมข้อมูลไว้เพื่อจะไม่ผิด ก็ดีกูก็จะพยายามเตรียมมากขึ้นแค่นั้นเอง ก็ขอบคุณที่แนะนำกูก็จะไปทำต่อไปแค่นั้นแหละง่ายๆตื่นทำไมตื่นมาด่ามึงไง เพื่อนผมต่างศาสนาจะย้ายเข้ามาพุทธต้องทำยังไงไม่ต้องทำอะไรเลยจ้าย้ายเลย ศึกษาหลักคำสอนเลยจ้า มีขายเสื้อลายเดิมอีกไหมครับมีจ้า คนสติไม่ดีเป็นบ้าแล้ว บ้าแล้วทำบาปหนักอนันตริยกรรม ต้องรับกรรมแบบคนปกติไหมครับมันก็ต้องดูอ่ะ วิปลาสจริงไหม สติฟั่นเฟือนจริงไหมเลอะเลือนจริงไหม เพราะถ้าจริงก็ไม่เป็นไร ลงทะเบียนปฏิบัติธรรมวันไหนวันที่8มีนาจะลงทะเบียนได้เลยจะ ID Line @ สาธุ วันที่8อาจารย์จัดปฏิบัติธรรมบริษัทหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลอง1ตรงข้ามม.ธรรมศาสตร์รังสิต9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น วันเสาร์ที่8มีนาคม จัดปฏิบัติธรรม9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นลงทะเบียนได้ที่ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ฟรี แม่ของแฟนเกลียดผมต้องทำตัวแบบไหนทำตัวให้ดีให้เขาพอใจ หนังสือขายที่ TikTok ช่องอาจารย์กดหน้าโปรไฟล์เลยจ้า ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยจ้า กูปักตะกร้าดีกว่าเดี๋ยวกูจะไปแล้ว ใครจะซื้อหนังสือ กด ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ เดี๋ยวกูจะไปแล้ว อีกสัก5 นาที10 นาที ขายหนังสือก่อน หนังสือเข้ากองกลางเดี๋ยวเงินกองกลางไม่มีจ่าย กดเลยหนังสือจ้าตะกร้าหน้าโปรไฟล์ หนังสือคนตื่นธรรมเล่มแรกจ้า กดเลยจ้า นี่จ้า ซื้อเลยจ้าตอนนี้ หนังสือมีจำนวนจำกัดไหมจำกัดจ้า10 มีนาไปไหนไหมกูไปทุกวันจ้าไม่มีวันไหนกูอยู่บ้านนะ ใครจะซื้อหนังสือกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยจ้าตะกร้า ไปกดที่ตะกร้าจ้า เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเนื้อหาเกี่ยวกูด่านี่แหละ ประวัติกูแล้วกูนั่งด่านี่แหละ อยากรู้ว่าการดูดวงบาปไหมไม่ด่าป้าไม่บาปแต่เพ้อเจ้อจ้าอนันตริยกรรมยังมีโอกาสบรรลุโสดาบันได้ไหมไม่ได้แล้วจ้า กดตรงไหนก่อน TikTok จ้า TikTok จ้ากูขายหนังสือ TikTok จ้า และอย่าไปโง่ให้ใครเขาหลอกล่ะกูไม่ขายช่องอื่นกูขายช่อง TikTok ช่องเดียว อย่าไปโอนเงินให้ใครเขาล่ะซื้อผ่าน TikTok ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ TikTok ถ้าเป็นพระแล้วผิดสังฆาทิเสสข้อที่1สึกมาก่อนปริวาสจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรอะนะ อาบัติมีเฉพาะพระ หนูคาใจมากที่บ้านหนูป่วยหนักเพราะหนูเคยขายพระเครื่องจริงไหมครับไม่จริงจ้าเขาป่วยเพราะเขามีเหตุในการป่วยจ้าไม่ได้เกี่ยวกับพระเครื่องมึงเลย ช่วงนี้ผมนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจช่วงที่ไม่คิดอะไรหรือคิดแค่พุทโธรู้สึกปิติแต่การปิติจะมากับการขนลุกตลอดผมมาถูกทางไหมครับไม่ต้องไปสนใจอาการจ้ามีสติกลับไปอยู่ที่พุทโธเหมือนเดิม ตัวข้าพเจ้าได้บรรลุธรรมะเป็นพระอรหันต์แล้วขออวยพรให้เธอได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ได้บรรลุธรรม ตักหนักรู้ตื่นเข้านิพพานในชาตินี้ด้วย จ้า อรหันต์ไหนวะเนี่ยมาจากโรงพยาบาลศรีธัญญาหรือเปล่าเนี่ย กูว่าหลุดมาแน่ๆหมอจับตัวกลับไปเลยนะ พระฉันไอติมในโคนในห้างตอน 5 โมงเย็นผิดไหมครับผิดจ้า ใครจะซื้อหนังสือกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์จ้า ขอบคุณ ทุกคนที่ซื้อจ้า หนังสือกี่บาทไปกดในตะกร้าจ้าไปดูตะกร้ามีราคาอยู่ อาจารย์มีหนังสือเสียงไหมครับมี สอบถามหลังจากแม่เสียไป18 ปีหากเราไม่ได้ใส่บาตรทำบุญตามวิถีพุทธวันตายวันเกิดบาปไหมไม่บาปแต่มึงไม่ได้ทำหน้าที่ไง หน้าที่คืออุทิศบุญกุศลให้กับญาติสาโลหิตแม่พ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว ไปสั่งปลาในตลาดบอกเอาตัวที่ตายแล้วแต่แม่ค้าเอาตัวที่ยังไม่ตายมาทำให้แบบนี้บาปไหมบาปจ้า อาจารย์กดเข้าไปในตะกร้าแล้วเขาบอกไม่มีสินค้ามันจะไม่มีได้ไงเขาซื้อกันโคมโคมเนี่ย มึงไปกดตะกร้าไหนมาล่ะตะกร้าผ้าหรือเปล่ารีวิวหนังสือให้ดูหน่อยมีอะไรบ้างมีกูด่านี่แหละประวัติกูแล้วก็กูนั่งด่า ด่ากระจุย นั่นแหละหนังสือกู หนังสือนี้จะเข้ากองกลางนะหนังสือนี้เป็นเงินที่เข้ากองกลางนะเอาไว้เลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรม ใครจะมาฝึกปฏิบัติธรรมอาจารย์อ่ะลงทะเบียนได้แล้วนะ ID Line @ สาธุเอวงกลม SATU ไปเลยลงทะเบียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น วันที่8มีนาตรงกับวันเสาร์9โมงเช้าถึง4โมงเย็น รับจำนวนจำกัดนะรอบนี้กูรับไม่เกิน 3,000 คนนะกูเหนื่อยจัด2วันแล้วกูจัดวันเดียวนะรอบนี้จัดวันเดียวรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งตรงข้ามม.ธรรมศาสตร์รังสิตใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆสามารถสำรองที่พักได้เป็นโรงแรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นให้พัก1คืนเช่นจะปฏิบัติคืนวันเสาร์จะปฏิบัติวันเสาร์ให้มานอนคืนวันศุกร์นอนคือวันอาทิตย์กูไม่ให้นอนนะไล่กลับบ้านนะมึงอยากนอนจ่ายเองนะกูให้มึงนอนวันเดียวคือวันศุกร์เดินทางมานอนเพื่อตอนเช้าตื่นจะได้มาปฏิบัติได้อย่างสดชื่น มาช่วยบล็อกกูทีโง่ไม่มีปัญญาบล็อกก็ไม่ต้องจะอยู่ทรมานในนี้ต่อไปทรมานหูทรมานหำมึงต่อไปจ้า กดไปดูไม่มีสินค้าจริงๆอ้าว ทำไมไม่มีสินค้าล่ะ ตะกร้ายังมีอยู่ไหมเนี่ย เอานี่ไงเขามีไง โดนบล็อกอะไรหรือเปล่าทำไมไม่มีล่ะ เนี่ยเขากำลังซื้อกันโคมโคมมาเนี่ย ว่าคนหนึ่งโดนผีหลอกแล้ว หนังสือตะกร้าหน้าโปรไฟล์เลยจ้ากดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยจ้า หนังสือจ้าหนังสือคนตื่นธรรมเล่มแรกจ้า นี่จ้า หนังสือจ้าหนังสือกูเองนี่หน้ากูเลยเนี่ยมึงดูเหมือนไหมนี่ ถอดกันมาเป๊ะเลยนี่ หน้ากูจ้าซื้อเลยจากตะกร้าหน้าโปรไฟล์ช่วยกันซื้อเลยจ้า เงินกองกลางจ้าไว้เลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรมซื้อเลย เพราะกูเลิกรับบริจาคเงินกองกลางแล้ว กูขายหนังสือนี่แหละสบายใจกว่า นี่ ไป กูเลี้ยงพวกมึงเองหาเงินเลี้ยงคนปฏิบัติธรรม เดือนละ 4,000 คนกูเลี้ยงหมดเลยเนี่ย หนังสือนี่แหละขายเข้าไป ใครที่จะจ้องจะทำบุญจะเอาเงินยัดใส่มือกูนี่มาซื้อหนังสือนี่จบ กูจะได้ไม่ต้องมามีข้อครหาในการมานั่งด่ากูว่ารับเงินบริจาคเงินกองกลางวุ่นวายปัญหาเยอะ ขายหนังสือจบกูไม่ต้องรับเงินจากใครเท่านั้น แลกการเอาหนังสือไปมึงเอาตังมา เดี๋ยวกูเอาเงินไปบริหารจัดการในการเลี้ยงคน ถวายวัดวาอารามทำประโยชน์สังคม เดือนหนึ่งเนี่ยกูจ่ายค่าใช้จ่ายเฉพาะค่างานปฏิบัติเดือนเป็นแสนนะมึง ขายไปจบมึงซื้ออยากอุดหนุนอยากช่วยเหลืออยากจะอะไรนี่หนังสือจบ ไม่ต้องอ่านก็ได้ซื้อไปเก็บไว้ก็ได้ซื้อไปหนุนหัวกระบาลก็ได้ ซื้อไปเพิ่มความสูงให้มึงก็ได้ยืนเหยียบได้ไม่เป็นไรหน้ากูโดนเหยียบได้ ซื้อไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวก็ได้แล้วแต่มึงเธอช่วยพับถุงแขกก็ได้ซื้อไปเถอะ มันเอาไปทำประโยชน์ ตะกร้ามีอยู่เนี่ยกดเข้าไปเลยหนังสือคนตื่นธรรมเล่มแรกของกูเองรวมคำด่า อ๋อนึกออกแล้วผมอยู่สิงคโปร์โอ้ยคุณหนึ่งต่างประเทศก็ไม่มีตะกร้าจ้า มันจะส่งยังไงล่ะจ้าต่างประเทศก็ขายเฉพาะในประเทศไทย กลับมาก่อนค่อยซื้อ มีเงินอย่างเดียวไม่พอนะต้องให้กูด่าด้วย น้ำพริกรอก่อนจ้าอีก 3-4 วันค่อยขายใหม่ ทะเบียนรถมีผลกับชีวิตมันไม่มีนะ ปลายทางมีกดเอาเลย ซื้อขายกี่รอบครับรอบนี้ยังไม่ออกเดี๋ยวสิ้นเดือนขายอีกรอบนึงกูรู้มึงยังไม่มีเงินออกนะเงินกลางเดือนกูเข้าใจอยู่ช่วงกลางเดือนช่วงกลางเดือนให้คนก็บางคนที่เขามีกำลังซื้อไปก่อนใครยังไม่มีกำลังรอสิ้นเดือน ยังมีอยู่อีกหลายเล่ม ใจเย็นๆซื้อได้สิ้นเดือนก็ซื้อได้เดี๋ยวกูเปิดขาย วันที่30อีกรอบนึง วันที่25ก็เปิดขาย รอได้25เปิดขาย เข้าไปรับที่บ้านได้ไหมคะ ที่บ้านไม่มีขาย มีแค่นี้แหละมีตัวโชว์ ก็ซื้อได้แต่ไม่ต้องเข้ามาเพราะเข้ามามันก็ไม่เจอใครไม่มีใครขายให้เหมือนพวกกูไม่อยู่บ้าน ไม่ต้องมาที่บ้าน ตอนนี้ด้อมทุยใกล้เสร็จแล้วนะเขาปลูกต้นไม้แล้วพรุ่งนี้เหลือปลูกต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ยก็โรยหิน ทำรั้ว ด้อมทุยเร็วๆนี้เตรียมตัวรอได้เลยใกล้เสร็จแล้วแอดมินกู ไอแอดมิน แหลมอะนะเขาไปซื้อควายมาตัวหนึ่ง กูไปแวะไงไปจังหวัดอะไรมาไม่รู้แล้วกูก็ ไปเจอร้านกระถางต้นไม้พวกกูไม่เคยเห็นเป็นลายไม้กูก็แวะซื้อมาปลูกต้นไม้ที่บ้าน และแอดมินแหลมเขาเจอควายตัวหนึ่งตัวมาเนี่ยนะเขาบอกเขาอยากเป็นหนึ่งในด้อมทุยเขาจะเขียนชื่อเขาไว้ว่าชื่อแหลม ควายแหลม พอเวลาแหลมมีไอเดียไอ้ปัดเอาบ้างหนึ่งในแอดมินกูที่คอยติดตามสอยให้ตามทำนู่นทำนี่ถ่ายพังถ่ายภาพเอาบ้าง เริ่มจะซื้อควายมาเขียนชื่อตัวเองแอดมินปัดควายปัด เริ่มจะเอาควายมายัดเยียดใส่ด้อมทุมกุยรอบด้อมทุยกูแล้วเธอถามเนี่ยสวนแปลงด้อมทุยกูเนี่ย จะวางควายพอไหมเนี่ยพวกมึงจะมายัดเยียดอยู่ในคอกกูไม่ได้นะ หลายคนก็ด่าว่ากูสอนทำแบบนอกคอก สอนทำแบบไม่เป็นโลเป็นพายสอนทำแบบด่าทอต่อว่ามีแต่ด้อมทุย สอนทำแบบนอกคอกใช่ กูได้คำมาจากหลวงตาสินทรัพย์ว่ายังไงรู้ไหม ก็มีแต่พวกควายเท่านั้นที่อยู่ในคอกกูอยู่นอกคอกเขากูเป็นคนไงมีแต่ควายเท่านั้นเข้าไปอยู่ในนอกคอกดังนั้นใครด่ากูว่ากูสอนธรรมะแบบนอกคอกก็มึงเป็นควายไงเพราะมีแต่ควายเท่านั้นที่อยู่ในคอกส่วนกูอยู่นอกคอกกูเป็นคนกูอยู่นอกคอกถูกต้องแล้ว เข้าใจนะ ตะกร้าหน้ากดตะกร้าจ้าซื้อหนังสือกูจ้า อย่าลืมกดหนังสือในตะกร้าเดี๋ยวกูจะไปแล้วเนี่ยกูจะให้ดูร้านที่กูไปซื้อกระถางต้นไม้มาเป็นลายไม้เขาทำกระโถนให้กูกูได้กระโถนวางด้อมทุยกูละ เดี๋ยวกูจะเอาฝามาปิดหน้าปากกระโถน แล้วกูก็จะเอาสามเณรที่กูซื้อมาเนี่ยวางบนกระโถนอีกทีหนึ่งมึงดูเขาปั้นมาให้กูเขาแถมมากูไปซื้อกระถางเขามา10,000เขาแถมกระโถนมาให้กูใบหนึ่งเขาปั้นเองนะมึง แล้วก็ทำสี นี่ กระโถนกูเป็นไง นี่ เดี๋ยวกูเอาฝาปิดตรงนี้ แล้วกูเอาสามเณรยืนนี่ยืนบนนี้เลยด้อมทุยอยู่ข้างหน้าสามเณรโปรดด้อมทุยบรรลุธรรมควายตื่นธรรม นี่ ทำจากดินเผา นี่ทำลายไม้ สวยงามมาก นี่ กระโถนกูจ้า เขาแถมมา กูถูกใจสุด โอ้ย หนักเดี๋ยวแตกอีก หนังสือจ้าตะกร้าหน้าโปรไฟล์ ซื้อจ้า ถ้ากูเอากระโถนนี่ฟาดปากใครนะกูว่า นู่นเลยจ้า ทะลุสวรรค์เลยทะลุนรกเลย น้ำพริกเดี๋ยวขายจ้า คือปัญหาอาจารย์น่ะน้ำพริกกับของอื่นๆน่ะ มันแยกร้านกันถ้าอาจารย์เปิดขายพร้อมกันมันจะมีปัญหาตัวที่ว่าน้ำพริกจะต้องส่งอีกที่หนึ่งแล้วก็ไอ้เสื้อจะต้องส่งอีกที่หนึ่งมันคนละฝั่งกันถ้ามาสั่งพร้อมกันเนี่ยมันวุ่นวายเลย ตะกร้าจ้า หนังสือกดที่ตะกร้าเลยช่วยกูซื้อหน่อยเถอะ เดี๋ยวกูไม่มีเงินจ่ายค่าโรงแรมที่เลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรมเดี๋ยวกูไม่มีเงินจ่ายค่าข้าวเลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรม ค่าขนมนมเนย หมอเสงก็ช่วยกูสุดๆเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวจะไปแล้วนะ อีกสัก5 นาที10 นาที เพราะว่าพรุ่งนี้ตื่นตี 3เดินทางตี 4ไปนครศรีธรรมราช ไปบรรยายธรรม มหาลัยอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ ปฏิทินหมดแล้วจ้าไม่เหลืออีกแล้วนะไม่เหลือแม้แต่เล่มเดียวหมดเกลี้ยง ไม่ทำแล้วด้วยทำแค่เล่มเดียวครั้งสุดท้าย ไม่มีอีกแล้วหมดแล้วดังนั้นคนที่ซื้อไป Limited Edition ไม่มีอีกต่อไป ปฏิทินหมดแค่ไหนแค่นั้นเก็บไว้เลยตลอดชีวิต มึงตายก็ย้ายปฏิทินเผาโลงไปด้วย เจริญสติถือว่าทำบุญไหมครับเอาต้องทำบุญสิได้มากด้วย ไปเครื่องบินจ้าเดินทางขึ้นเครื่องตอน6 โมงมั้ง boarding time แต่อาจารย์ต้องเดินทางออกจากบ้านตอนตี 4ไปขึ้นที่สนามบินดอนเมือง แล้วก็รอขึ้นเครื่องแต่ออกจากแต่ต้องตื่นตี 3น้ำพริกไม่อร่อยไม่ต้องซื้อไปแดกจ้า ซื้อหนังสือกดในตะกร้าเลยจ้ากูขายหนังสือแป๊บนึงกูจะไปแล้วนะ เร็วๆ หาตะกร้าไม่เจอมึงจะหาเจอได้ยังไงตะกร้าอยู่ใน TikTok YouTube มันมีตะกร้าด้วยเหรอ ที่นครคนนอกเข้าไม่ได้จ้า แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์น่ะ จะไปนั่งร้านกาแฟซึ่งแอดมินกูก็หายไปไหนก็ไม่รู้ กูถามร้านกาแฟไปบอกให้ส่งร้านกาแฟมาด้วยพอเวลากูไลฟ์สดเนี่ยกูหาร้านไม่เจอเนี่ยแล้วกูจะรู้ได้ไงว่าไปอยู่ตรงไหน เวลากูไปไหนมาไหนนี่ตาบอดมากเลยกูจะบอกให้ เพราะคนที่กูรู้คือแอดมินกูไม่รู้หาอะไรเลยกูจำไม่ได้ กูบอกให้ส่งมาให้กูหน่อยว่าร้านกาแฟยี่ห้ออะไรแอดมินคนไหนถามหน่อยดีวะ ร้านกาแฟไหนวะเนี่ยกูจะแจ้งเนี่ยเผื่อคนก็จะไปรอ